เฮ้ยพวกเราตรงนี้มีบ้านผีสิงด้วย
มีซุมเมอร์เอ็กด้วยมะ
อุ้ย นี่มันโครงกระดูกนี่นาแต่ตรงนี้เขาเขียนว่าห้ามเข้าน่ะ
ห้ามเข้าเขาบอกห้ามเข้าไม่เข้าได้ไหม
เราจะเข้าไปกันไหมแต่เราต้องหยิบไฟฉายก่อนนะ ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุนั่นแหละไปเร็ว ไปเย้ เฮ้ยมันวังเวงมากเลยอะ
อย่านะมีทูบนะ
ทุกคนนำแทนที่สิเรากลัว
มีทูบนะ
อย่านะ
เอ้ยควักทูบมาเลยเหรอคิดว่าผีจะกลัวทูบหรือไง อุ้ยจะเจออะไรไหมเนี่ย น่ากลัว
อย่ามานะอย่ามานะ
คือข้างในบ้านผีสิงจะมีอะไรบ้างอะ
บาส
อย่ามานะ
นำเลยบาสนำเลย ฮึบฮึบฮึบ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไปสิอุ้ยตรงนี้มันอะไรอะ มันคือทีวีอะไรก็
เฮ้ย
ทำไม
ไม่รู้
ทำไมบ้านผีสิงมีคอมด้วยล่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
อะไรอะไรมีอะไรอะ
ผมโดนไปแล้ว
เมื่อกี้มันมีผีเหรอใช่เหรอ
พี่แป้งนำเลยพี่แป้งนำเลย
พี่ต้องเดินนำ
ไหนพี่อยากเห็นอยากเห็นไหนมีผีด้วยเหรอ
พี่แป้งเดินนำ
มี
พี่อยากเห็นน่ะ
เลย
อุ้ยอะไรอะ
โดนแล้วกูโดนรอบสองแล้วนะ
เดี๋ยว ใช่เหรอทำไมพี่ไม่เห็นน่ะพี่อยากเห็นน่ะไหนอะพี่ไม่เห็นน่ะ
ฮะ เดินไปนิดเดินไปอีกนิดเลยหันกลับมา
อ๋อพี่ต้องเดินไปอีกใช่ป่ะเดี๋ยวพี่ลองเดินสิ ฮึบแล้วหนึ่งพี่ลองเดินซิเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เดินกลับมา
เลี้ยว ไหนดูซิไหนดูว้ายอีดอก ตกใจหมด โอ้ย
ไปเลย
น่ากลัวข้างหน้ามันจะมีอะไรอีกปะเนี่ย ไหนดูสิทำไมฉันต้องเป็นคนนำด้วยเนี่ย
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
มันกลัวมันจะมีอะไรออกมาอีกไหมอ่ะ ข้างหน้ามันจะมีอะไรไหม นี่คือบ้านผีสิงจริงๆใช่ไหมว้าย ฉันตกใจนะ เอาดีๆ
เราไม่เห็นอะเอาอีกรอบไหม
อุ๊ย มันลงไปข้างล่างเหรอเฮ้ย
เห็นแล้ว เฮ้ย
มันมีชั้นใต้ดินด้วย
ทางลง
อึ๊บ
อย่าบอกนะครูเป็นสี
เฮ้ มันมีอะไรอ่ะ
บ้า
อุ๊ยอะไรไอ้นี่มันผีปอบ
นี่ไง
อุ๊ยบาสตายเหรอ อุ๊ย อุ๊ยทำไงดีเราต้องคืนชีพบาสอ้าว เดี๋ยวนางผีปอบนางบ้า
เดี๋ยวมันต้
อ้ายอ๋อ
องหาอะไรอ่ะ
โอ้ยทำไมฉันเจ็บอ่ะเฮ้ย
เจอทางออกแล้วแต่ไม่มีกุญแจพี่
เดี๋ยวผีปอบมันไล่กินเรา
เนี่ยเจอกุญแจแล้วทางออกอยู่ไหน
ไหนกุญแจกุญแจกุญแจอ๋อนี่ไงคือทางออก อ๋อเราหากุญแจก่อน
ไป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 
เดี๋ยวแล้วพี่ไม่มีกุญแจ เดี๋ยวพี่ยังไม่ได้หยิบกุญแจเลย
โอ้โห
ทุกคนออกได้แล้วและฉันออกไม่ได้อยู่คน
ผี
อ๋อพี่แพทต้องเอากุญแจ
เดียว ออกไม่ได้พี่ออกไม่ได้
เอากุญแจยังอ่ะพี่ไม่เอากุญแจอ่ะ
ยังไม่ได้หยิบกุญแจเลย
ผมออกมาแล้ว
เดี๋ยวไปเอากุญแจก่อนเดี๋ยวไปเอากุญแจก่อน
ดูนี่อะไร
เดี๋ยวแป๊บนึงผีปอบมันจะกัดพี่ไหมเนี่ย มันกัดพี่อีกแล้ว ทำไงดี
ไอ้ดำมันหน่อยไอ้
ตัวอะไรเนี่ยเอ้ยไททันมาเนี่ย โอ้ยโอ้ยเกือบโอ้ยมันไล่ตามพี่ เดี๋ยว โอ้ยโอ้ยมันฆ่าฉัน มันฆ่าฉันผีสองตัวมันฆ่าฉัน